ก็มาร่วมงาน MEDIHEAL นะครับเป็น MEDIHEAL เป็นครั้งแรกเลยหลังจากเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ MEDIHEAL ครับก็เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของเกาหลีครับผมก็ ดีใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว MEDIHEAL
ได้รับเลือกเป็น brand am ด้วยอย่างเงี้ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ในบ้างคะ
ใช่ก็ดีใจครับ เป็นสินค้าที่มันมีคุณภาพอยู่แล้ว แล้วเวลาไปต่างประเทศทีไรก็จะเห็นสินค้าของ MEDIHEAL ครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ของตัวเป็น Toner Pad ครับ
มันมี product เป็นยังไงบ้างมีกี่สูตรมีอะไรหรือว่ามันมีความพิเศษยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ สำหรับ Toner Pad ของ MEDIHEAL จะมีทั้งหมด 6 สูตรครับสำหรับ 6 ปัญหาผิวก็สามารถเลือกสรรกันได้ตามใครมีปัญหาแบบไหนก็สามารถเลือกตามปัญหาผิวแบบนั้นเลยครับ
สูตรไหนที่โฟร์ทอยากแนะนำแฟนๆที่สุดคะ
อย่างตัวโฟร์ทใช้
ถ้าเป็น ผมใช้ทุกวันก็จะเป็นคอลลาเจน pad ครับตัวสีชมพูเพราะว่าก็จะใช้ก่อนแต่งหน้ามาประมาณ5นาที แล้วก็สามารถแต่งหน้าได้เลยทำให้เครื่องสำอางมันติดทนใช่
ยัง
โดยปกติเป็นคนดูแลผิวหน้าตัวเองยังไงบ้าง
อยู่หน้าอยู่แล้ว
ดูแลครับตอนแรกคือไม่ดูแลเลยพอแบบพอเริ่มแบบมีพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แล้วเราต้องแบบสำอางนิดนึงใช่
เราขายหล่อเนี่ยต้องขายหล่อ
เราเป็นผู้ชายแบบดิบๆเถื่อนๆไม่ได้มีสิวไม่ได้ใช่ครับช่วงนี้แบบถ้าสิวขึ้นเม็ดนึงก็คือแบบว่าจะแบบว่า จะเครียดมากจะเครียดมากก็เลยเนี่ยแหละก็โชคดีที่ได้ตัวช่วยจาก MEDIHEAL ครับก็ตอบโจทย์มาก
ช่วงที่โฟร์ทหน้าใสมากนะ
เออมันดู bright ขึ้น
ใช่ช่วงนี้
ร้าย
อย่างเงี้ย
ใช่ก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบเป็นสิวเยอะใช่ครับก็ที่จริงมาร์กหน้าช่วยเรื่องสิวก็มีนะ ก็จะเป็นตัว Toner Pad นั่นแหละก็ผมก็ใช้อยู่จะเป็นตัวสีเขียว T3 ผมก็ใช้ทุกวันอะไรเงี้ยแปะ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 
โพสต์ฝากช่องทางนิดนึงเนาะแบบใครสนใจหรือว่ามันยังไงได้บ้างแบบอยากหล่อเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ซื้อได้เลย MEDIHEAL นะครับทั้ง6สูตรก็เลือกใช้ตามแบบ ปัญหาหรือสภาพผิวของตัวเองเลยเลือกใช้กัน ซื้อได้ทุกที่เลยทุกเวลา
ใช่จะได้ลอง
ไม่เหมือนกันเนาะโอเค
โอเคเอา
อ่ะเมื่อกี้พูดบนไม่ใช่
โอเคสวัสดีครับผมเจอกันครับ
เฮ้ย
ยัง
เดี๋ยว
มาขายของเฉย
เมื่อกี้พูดเป็นบนเวทีว่าวันนี้คือการทำงานวันสุดท้ายเป็นยังไงบ้างคะรีวิวหน่อยว่าปีนี้
ดีใจ คือแบบโล่งมากเพราะว่าปีนี้ก็อัดแน่นมาทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ก็เหนื่อยแหละเหนื่อยก็จะได้ไปพักแล้ว ใช่แต่ว่า ก็ไปพักแป๊บเดียวที่ยังไม่ได้เหนื่อยอะไร
แปลว่ามีแผนแล้วใช่ไหมคะว่าปีใหม่จะไปไหน
ก็อยากไปเที่ยวกับครอบครัวแหละอยากไปกับแม่กับน้องสาวแต่ว่าก็เลือกอยู่ว่าจะไปไหนดีครับใช่
เหมือนมีโดนแซวว่าเอ้ยอยากจะขอลาพักร้อน
ใช่ลาพักร้อน
อยากจะใช้สิทธิ์ลาพักร้อน
ใช่ลาพักร้อนนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวกลับมา
แล้ว10 วัน
เรียงไว้ยังไงบ้างเราสักกี่วันด
แล้วกี่วันเนี่ยอะไรดีโฟร์ท
ี
ก็ที่จริง อาทิตย์สองอาทิตย์ครับใช่ก็จะไปเที่ยวอาทิตย์สองอาทิตย์
ไปไกลไหมคะ
ก็อยากไปไกลๆครับ
อืม
ใช่
เล็งไว้โซนไหนอะไรเอเชียไปไกล
ไปโซนอยากไปโซนยุโรป
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าวีซ่ายังไม่ผ่าน
ไม่แต่ว่า
รอวีซ่าผ่านอยู่
อันนี้ใครเป็นคนเลือกคะแม่น้องหรือโฟร์ท
แม่หรือน้องโค้ช
ที่จริงผมก็ให้แม่เลือกแหละว่าแม่อยากไปที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะเป็นคนหาว่าเฮ้ยอยากไปนี่เขาชอบส่ง TikTok มาให้ดูว่าแม่อยากไปที่นี่นะที่นี่นะอะไรเงี้ย
ก็เลยจิ้มไปแล้วคือแม่เป็นคนจิ้ม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ซึ่งทริปนี้โฟร์ทก็เปย์แม่และครอบครัวเลย
แต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา
ใช่ที่จริงก็เปย์มาตลอดครับ
เออ
ช่วงเวลาที่ผ่านมามีเวลาให้คุณแม่กับน้องให้ไหม
ไม่โอ้ก็คือแทบไม่มีเลยน้องนี่ก็คือไม่ค่อยได้เจอเลยน้องสาวฟอนแต่ว่าช่วงนี้ได้เจอเพราะว่าเพิ่งย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับย้ายมาอยู่ที่เดียวกันเลยก็เลยได้เจอกันบ่อยก็ดีหน่อยอยู่ใกล้ๆกัน
มันหายห่วงใช่ไหมคะจากก่อนหน้านี้คือโฟร์ทห่วงน้องสาวมาก
แม่
ใช่ก็รู้สึกหายห่วงนะเพราะว่าน้องก็ คือทุกเช้าก็จะเห็นแม่ตื่นเช้าก็งงว่าทำไมแม่ตื่นเช้าก็คือแม่ตื่นเช้าไปส่งฟอนต์ไปโรงเรียนใช่ทุกเช้าเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าฟอนต์ไปโรงเรียน
เมื่อไหร่จะเห็นพี่ชายไปส่งบ้าง
ใช่แล้วก็ โอ้โห
พี่
ตื่นเช้า
หรือพี่ชายตื่นไปส่งไหม
เอ้า
คือตื่นทำงานก็ยากแล้ว
อยากไปไงแบบ อยากไหมอยากไหม
<laughs> อยากไปส่งน้อง <laughs> แต่ว่าตื่นไปทำงานก็ยากแล้วใช่แต่ว่า
ให้เป็นหน้าที่ของแม่ดีกว่า
ให้แม่หน้าที่ของแม่ดีกว่าใช่
ใน ทุกวันนี้เรียกว่าเราดูแลแม่กับน้อง
ใช่ก็รู้สึกว่าก็มีอยู่สามคนนะครับก็ดูแลผมว่าก็ดูแลได้ให้ได้ดีที่สุดครับ
ใช้คำว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นหน้าที่เราเลยตอนนี้
ใช่ใช่
ดูแลกัน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับคำนี้มัน ที่เราต้องรับหน้าที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ก็ดีใจนะดีใจที่ได้เป็นเสาหลักของครอบครัวที่จริงไม่อยากพูดเต็มปากหรอกว่าเป็นเสาหลักครอบครัวเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่เป็นหัวเรือหลักของครอบครัวก็คือแม่ผมแหละผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังเป็นเด็กอยู่นะผมไม่ได้แบบว่าเป็นเสาหลักครอบครัวต้องทุกคนต้องเชื่อฟังผมในครอบครัวไม่ใช่ก็คือผมยังเป็นเด็กที่แบบว่าเด็กเด็กน้อยของแม่อยู่อะไรเงี้ยก็ยังเชื่อฟังแม่ถึงแม้ว่าจะดูแบบดูไม่เชื่อฟังแม่
แล้วจะดูตีกันหน่อยเนาะ
ใน ไลฟ์อะไรเงี้ย ใช่แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแม่นี่แหละเป็นหัวเรือหลักของบ้านอะไรเงี้ย
ทุกคนอยากให้พูดถึงชีวิตในปีที่ผ่านมาเนาะมันความสำเร็จของเรา มันไปหลายขั้นมาก มันมีอะไรที่รู้สึกว่าโอ้โหมันภูมิใจมากเลยสำหรับปีเนี้ย
ก็คือไม่รู้ว่า <laughs> ช่วงนี้จะ sensitive กับแฟนคลับมากเลยเวลาแบบว่าเขาทำอะไรดีๆให้เพราะรู้สึกว่า หมายถึงว่าผมก็ สมาชิก คนในครอบครัวก็น้อยลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าเราก็มีแบบมีอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญอะไรเงี้ยที่
อีกหนึ่งครอบครัว
อีกหนึ่งครอบครัวเลยนะผมใช้คำว่าอีกหนึ่งครอบครัวเลยอีกหนึ่งแบบส่วนหลักๆในชีวิตของเราก็คือมันเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ ผมก็มีพวกเขาแหละใช่ทำให้แบบทุกวันผมมีความสุข
เรามองว่าการเติบโตของเราในปีนี้มันเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเอง
ใช่ใช่ก็ทุกการเติบโตก็มีพวกเขา support ทุกอย่างเลยใช่
ก็เลยเป็นซีนนั้นที่ออกมาที่ร้องไห้
เออ
เออใช่ซีนนั้นเลย
ฉ่ำใช่ไหม
<laughs> อายมากเลยอะตอนนั้นจริงเออใช่อาย
เออ มันสถานการณ์ตอนนั้นมันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพี่คนนั้นน่ะเป็นแฟนคลับผมแต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอผมแล้ว มันเป็นครั้งแรกที่เขาเจอผมแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไม่ได้เจอโฟร์ทแล้วพี่ตกงานแล้วพี่ต้องไปหางานที่ออสเตรเลียพี่เขาอาศัยอยู่ออสเตรเลียอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่าเออทำไมแบบเจอกันครั้งแรกแล้วพี่ร้องไห้เพราะเราอะไรเงี้ยเขาต้องรักเรามากขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็อยู่ดีแบบว่าเออมันก็ซึ้งอ่ะทุกอย่างที่แบบเออแฟนคลับทำให้อะไรก็เลยร้องไห้เป็นเด็ก
แทนที่แฟนคลับจะต้องปลอบเรากลายเอ้ย
เราต้องกลับมา
ใช่
เราจะต้องปลอบกลาย
บอกแฟนคลับ
เออใช่ก็
เป็นเขาปลอบเรา
รู้สึกว่า
เขาก็เลยหยุดร้องไห้ไปเลยในเมื่อโฟร์ทร้อง
เออ ก็มันแบบ <tsk> ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่อยากร้องไห้หรอกมันไม่เท่เท่าไหร่แต่ว่าก็ร้องเลย
แต่มันกลายเป็นว่าเป็นไวรัลเลยนะคะคุณคนเอาไปแชร์เยอะมาก
เออ ก็อายนิดนึง
ตอนมาเห็นภาพนี้ย้อน
เราได้ย้อนดู
หลัง
มันยังไง
ไหมว่า
ร้องทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย จะร้องทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็คืออยากจะให้ความรู้สึกว่าเราก็คือรักพวกเขาถูกไหม
แต่เป็น
ใช่คือ ไม่รู้เหมือนกันน่ะไม่รู้ว่า เออผมรักแฟนคลับมากครับคือ ไม่รู้ว่าจะรักขนาดนี้ได้ยังไงนะผมก็ไม่เคยคิดว่าคือตอนเด็กๆผมก็คิดเหมือนกันว่าเออศิลปินกับแฟนคลับก็เป็นเรื่องของคู่กันปกติแต่ว่า คือสำหรับผมไม่รู้ว่ามันมากกว่านั้นเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นผู้แบบผู้มีพระคุณแบบสำหรับผมมากเลยผมก็เลย
ยกให้ใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ของเราได้ไหม
ใช่ใช่ก็ที่จริงคนที่แบบคนคือตอนเด็กๆผมก็ไม่ได้สนใจหมายถึงว่าตอนแรกๆไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องแฟนคลับขนาดนั้นแต่ว่าคนที่แบบเออทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาคือพ่อผม พ่อผมบอกว่าเออแบบ ทุกวันนี้แบบเรามีทุกอย่างได้เพราะว่าแฟนคลับนะหมายถึงว่าโฟร์ก็ต้องคิดว่าเออเขาทำอะไรให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วโฟร์ต้องตอบแทนเขายังไงอะไรเงี้ยเออเขาก็บอกผมอย่างนี้ตลอดแล้วผมก็เออรู้สึกว่ามันจริงอะจริงอย่างที่เขาพูด
ก็คือเขาคือแรง support เราในสิ่งที่เราก้าวเดินใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่คือถ้าไม่มีพวกเขาสนับสนุนก็ไม่มีผมแบบจริงๆเลยครับใช่ <laughs> น้ำตาไหลทำไม
นี่เขาก็ sensitive
เฮ้ยเป็น
ร้องไห้ทำไมเนี่ย
โค้ช sensitive
อ่า
เขา sensitive กับโค้ชอีกนะตอนเนี้ย
เพราะว่าปีนี้โฟเจอเรื่องอะไรมาเยอะด้วยหรือเปล่าแล้ว
งงมาก เออ
เยอะมาก
เออมันก็เลยมีพวกเขา
แฟนๆคอย
support
ใช่ใช่ครับใช่ก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกันก็หนักนะผมว่าก็หนักใช่แล้วแต่ว่าก็ เนี่ยก็พยายามที่มันก็เป็นเรื่องปกติที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตอะแต่มันก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ถ้าเหมือนเราโตขึ้นนะเป็นปีที่ทำให้เห็นว่าแบบ เราเรียนรู้และโตขึ้นมาก
ครับผมก็มันก็ต้องโตขึ้นนะครับถ้าไม่โตมันก็ หรือว่าเราต้องโตมันสถานการณ์มันบังคับให้โตแล้วก็ต้องโตอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยลักษณะการทำงานด้วยป่ะที่เราต้องแบบความรับผิดชอบเรามากขึ้นหน้าที่เราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ก็เริ่มวางแผนมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยตอนเด็กๆก็ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้แผนอะไรอย่างเงี้ยเริ่มวางแผนเริ่มคิดไปถึงอีกปีข้างหน้า2 ปี5 ปี10 ปีข้างหน้า20 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องเริ่มคิดแล้วอะไรเงี้ยใช่
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้โฟร์ทรู้สึกว่าเริ่มวางแผนอนาคตมากขึ้น
ผมคิดว่าผม อยาก อยาก อยากมีความมั่นคงในชีวิตมั้งใช่ไม่อยากแบบ ไม่อยากแบบ ไม่อยากไม่มีจุดหมายอะไรเงี้ย
อยากให้คนข้างหลังสบาย
ด้านไหน
ใช่ใช่ใช่
ด้วย
ด้านไหนของความมั่นคงที่โฟร์ทว่า
ก็หลักๆต้องเป็นเรื่องการเงินเลยแหละพี่เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกนี้มันหมุนได้ด้วยเงิน
เออ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้เนาะ
ใช่ใช่
อ่ะ
ก็พยายามทำให้ดีที่สุด
ขออนุญาตถามถึงเรื่องเสื้อเบอร์เสื้อ
อ่าครับผมได้ครับ
อ่าก็คือใส่เสื้อแล้วก็มีเบอร์มากกว่าคนอื่น
ใช่ใช่ แล้วมีพ่อวันเกิดพ่อ
อ่ามันรวมกันยังไงบ้าง
สี่ 23
มันไปรวมกันยังไง
โค้ชผมปกติผมจะเล่นบอลจะใส่เบอร์4แต่ว่าพ่อเล่นบอลจะใส่เบอร์23เพราะเป็นวันเกิดเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เป็นคนสอนบอลผมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืม
ใช่ผมก็เลยใส่ชื่อเขา
ก็คือ request ไปเลยว่าขอแบบจัดเต็มคนเดียว
ใช่เพราะว่าใช่ใช่เพราะว่าทุกครั้งเวลาแบบไม่ว่าผมจะแข่งบอลอะไรก็แล้วแต่ต้องแบบเล็ก <laughs> เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ เมื่อกี้
เออใช่คือแบบว่าไม่ว่าทุกครั้งที่ผมเตะบอลอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่หรืองานเล็กอะไรเงี้ยพ่อเขาจะไปดูทุกแมตช์ทุกแมตช์แบบทุกแมตช์จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เออครั้งนี้แบบว่าเป็นงานเตะบอลแต่ว่าพ่อไม่ได้ไปอะไรเงี้ยก็เลยใส่ชื่อพ่อไว้ข้างหลังเลยจะได้เหมือนพ่อดูตลอดเวลา
เราแบบ แต่ก็ยังรักษามาตรฐานตัวเองไม่ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แต่ครึ่งแรกเจ็บขาไง ไปเตะแล้วสะดุดขาตัวเองก็เลยแบบลงแล้วหงุดหงิดไปแล้วซวยแล้วแบบว่า
<laughs> เออ อ่า
มันจะเล่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครึ่งหลังก็เลยแบบรีบแบบฉีด <laughs> ฉีดยา
เออ อาชีพตัวเอง
ฉีดยาแล้วก็แบบเออลุยให้ชนะ
เออ
ไม่
เออก็ดี
พ่นยาพ่นยา
เออไม่เออพ่นยาพ่นยา
พ่นยาพ่นยาไม่ใช่ฉีดยา
อ่
อ๋อ
เป็นยาพ่น
าพ่นยาอาสเปรย์
ฉีดสเปรย์พ่นยาใช่
เออ
มันเลยทำให้หลายคนก็เลยรู้สึกว่าโหสำหรับโฟร์ทคือพ่อดูแบบ
ใช่ใช่เพราะว่าฟุตบอลก็แบบคือชีวิตของพ่อผมอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาชอบแบบชอบมากเลย
เอาเป็นไอดอล คือไอดอลเราเลย ในฝ่าย
ใช่ใช่ก็คือเป็นแบบอย่างเลยที่แต่ฟุตบอล
มีอะไรที่นอกจากฟุตบอลที่แบบที่คุณพ่ออยากให้โฟร์ททำหรือว่าโฟร์ทเห็นพ่อทำแล้วอยากทำบ้าง
เห็นพ่อทำแล้วอยากทำเหรอ คือ คือก็ไม่มีเป็นพิเศษเลยคือเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากผมเลยผมรู้สึกว่า เออเขาเห็นผมแล้วเขาก็มีความสุขอะไรเงี้ยเห็นผมว่าเออสามารถดูแลน้องดูแลครอบครัวได้แล้วเขาเออเขามีความสุขแล้วอะไรเงี้ย คือ นั่นแหละก็คือแค่นั้นเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากผมแล้ว สิ่งที่เวลาเขาจากไปอ่ะคำสอนเขายังแบบ เออยังใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยเขาอยู่กับผมตลอด
เราก็ยังยึดคำสอนเขา
ใช่ใช่
พอจะบอกได้ไหมคะว่าอะไรที่พ่อสอน
อะไรครับ หลักๆคือพ่อผมเป็นคนแบ่งปันเลยใช่เป็นคนให้คนอื่นเยอะมากเลย อ้า อาจจะไม่คือไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องใช่ใช่ก็เลยแหละคือ ผมรู้สึกว่าผมได้รับมาเยอะมากอะไรเงี้ยผมก็อยากจะให้ทุกคน ใช่เหมือนที่พ่อผมให้อะไรเงี้ยพ่อผมเป็นคนเสียสละมาก
อ่ะไม่เป็นไรตอนนี้พี่ว่าพ่อก็ภูมิใจแล้ว
ภูมิใจในตัวเราแล้วแหละความสำเร็จของลูกชายเนาะ
คนเก่งขนาดนี้แล้ว
ใช่
อยากจะบอกอะไร
อ่ะ
นิดนึง
ครับผม
เออ
บอกอะไรนะบอกพ่อไม่ต้องบอกแล้ว
อยากบอก อยากบอกอะไรใครเป็นพิเศษไหมคะจะหมดปีแล้ว
ไป ไหนก็ไม่รู้ละ <laughs> เลย
ดีแล้ว
ใช่ใช่ก็ นั่นแหละก็สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนก็คือผมอยากจะตอบแทนสิ่งที่ทุกคนให้อะไรเงี้ยทุกคนให้มาผมเยอะแล้วอะไรเงี้ย ทุกคนแฟนคลับไม่ว่าใครก็ตาม
เพราะว่าปี69จะได้เห็นอะไรจากเยอะมาก
เยอะมากเยอะมากใช่เพราะว่าแสดงเยอะมากปีหน้าก็น่าจะสนุก
เฮ้ยขอถามนิดนึงไปร้องเพลงรักแห่งสยามมา
ใช่ใช่ใช่
moment เป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นตื่นไม่มี <laughs> ไม่มีอะไร ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าก็กดดันอ่ะอยากร้องให้มันดีที่สุดครับเพราะว่า เป็นแบบเราได้รับบทเป็นนักแสดงในเรื่องรักแห่งสยามแล้วก็อยากทำให้ดีที่สุดวันนั้นคือตื่นเต้นมากตื่นเต้นแบบตื่นเต้น <laughs> ใช่ใช่เพราะกลางสยามด้วยแล้วเสียงดังก็ไม่ได้ยินอะไรแล้วตื่นเต้น
แต่ feel
ใช่อินมากแล้วก็นึกถึงซีนในหนังเลยครับ
ก็จะได้เห็นช็อตแบบนี้ ที่ละครเวที
ใช่ครับใช่ครับ
ก็พอเป็นมิวแล้ว
ไอ้นะครับ
พร้อมเป็นมิวไหมลูก
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าแคมป์น่าจะ กลางหลังปีหน้าหลังกลางปีใช่
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ะ
ลูกชายลูกชายมาโตก่อนลูก
ไม่ทราบไม่ทราบ